สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกท่านจ้า มาพ้อกันเป็นคลิปแรกเด้อพี่น้อง คลิปแรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ หนุ่มบ้านนากับสาวบ้านนอกก็มีสูตรน้ำปั่นมาแบ่งปันพี่น้องคือเก่าแล้วค่ะ มาลงมือทำกันเลยจ้ะ นมหมีผสมโอวัลตินจ้ะ ส่วนผสมมีนมข้นจืดจ้ะหนึ่งแก้วตวงหรือหกสิบมิลลิลิตร นมข้นหวานค่ะ ส่วนนมข้นจืดพี่น้องสิใส่คาร์เนชั่นหรือไม่ก็ทีพอตเด้อค่ะ นมข้นหวานกับยี่ห้อเดียวกันจ้ะ ใส่หนึ่งแก้วตวงหรือหกสิบมิลลิลิตรจ้ะ นมตราหมีเด้อพี่น้องหนึ่งกระป๋องค่ะ ปั่นง่ายขายดีค่ะ สูตรนี้ลูกค้าก็นิยมรับประทานกันหลายค่ะ ใส่หนึ่งกระป๋องเลย จากนั้นส่วนผสมต่อมาค่ะก็คือน้ำเชื่อมจ้ะ น้ำเชื่อมอัตราส่วนใช้อยู่ที่สองออนซ์ แล้วก็ผงโอวัลตินค่ะ ผงโอวัลตินสิใส่อยู่ที่หนึ่งช้อนเลยเด้อค่ะ ใส่หนึ่งช้อนตวงเลยค่ะ ช้อนก็คือช้อนแกงเฮาอะค่ะพี่น้อง มักเข้มข้นก็ใส่หลายกว่านี้ได้จ้ะ แล้วแต่ความชื่นชอบเลยจ้ะ ปั่นจนส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ทำง่ายขายดีค่ะ ส่วนผสมบ่ยุ่งยากจ้ะ แค่นี้ก็เทใส่แก้วพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วค่ะ สูตรนี้สามารถใส่ได้ทั้งแก้วขนาดยี่สิบออนซ์แล้วก็ยี่สิบสองออนซ์เด้อค่ะพี่น้อง ใส่ได้ทั้งแก้วทั้งสองขนาดเลยค่ะ สูตรนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า